เดี๋ยววันนี้นะคะ ไก่จะพาทุกคนนะคะมาดูเห็ดฟางนะคะ ที่ไก่เนี่ยทดลองปลูกในตะกร้านะคะ แต่ว่าจะได้ผลยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสูตรทดลองนะคะ ที่ไก่ลองทำในตะกร้านะคะ โอ้ย นี่จะให้ดูแอบดูแอบดู ก็พอได้กินอยู่นะ หรือเปล่า อืม เริ่มออกแล้ว ใครที่เจอปัญหาเดียวกันกับไก่นะคะ นั่นก็คือหน้าฟางแฉะนะคะ ในตอนแรกที่ไก่ทำนะคะ ไก่บอกเลย หน้าฟางตอนแรกที่ทำเนี่ย แฉะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แฉะจนคิดว่ามันจะออกไหมเนี่ย นี่นะคะ แอบดูข้างล่างนี่เป็นไง วันนี้มาแบบสั้นๆนะคะ วิธีแก้ก็คือว่าให้เพื่อนๆนะคะ เปิดให้อากาศออกนะคะ ตอนแรกเนี่ยสามวัน สามวันผ่านไปใช่ไหมคะ ไก่มาลองเปิดดูเนี่ยนะ ยังไม่มีตุ่มยังไม่มีเม็ดขึ้นเลย มันจะเป็นแบบตะกร้านี้ มันจะเป็นแบบตะกร้านี้เลย แต่ว่ามันจะมีเหงื่อออกอยู่ตลอดเวลานะคะ น่าจะอบอ้าวเหมือนกันน่าดูนะคะ อุ๊ย ยุง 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 นี่นะคะ แต่ว่าพอเราเปิดให้อากาศเขาเรื่อยๆนะคะ เปิดให้อากาศเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ นี่ ยังไม่ค่อยมีขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใยเดินด้วย ตกใจมากเลย ที่แบบเขาไม่มีใยเดินนะคะ แต่สองตะกร้านี้ค่อนข้างที่จะอ๋อมีให้เห็นแบบน่าพอใจหน่อย อุ้ยดูตรงนี้นี่ เริ่มมีไรแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ นี่นี่แอบ มันแอบอยู่ในนี้นี่เห็นไหมอ้ายน่ารัก ตอนนี้นะคะ ไก่ก็เลยมาเปิดให้อากาศนะคะ เช้าเย็นนะคะ ครั้งละยี่สิบนาทีค่ะ ศัตรูตัวร้ายของเราด้วยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คอยหยิบออกเรื่อยๆนะคะ นี่ทางนี้ก็มีอยู่นะ นี่ไง ก็ต้องคอยดูหอยไปด้วยค่ะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ โอ้ยมากันอย่างนี้เลย จะออกกันได้ไหม จะออกจากตะกร้าได้ไหมเนี่ย ต้องมาคอยดูกันนะคะ ว่าเขาจะโตให้เราหรือเปล่า อันนี้จ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ยุงรุมกินโต๊ะแล้วเห็ดฟางในตะกร้านะคะ ก็สามารถหาสูตรได้นะคะ ที่ YouTube ช่องอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ไก่ก็ศึกษาหาข้อมูลจากใน YouTube เหมือนกันนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ตรงนี้ไม่เคยทำเห็ดฟางในตะกร้าเหมือนกัน เคยแต่ทำแบบกองเตี้ยนะคะ ซึ่งกองเตี้ยมันก็จะค่อนข้างจะใช้พื้นที่นิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดฟางในตะกร้าเนี่ยเขาก็ประหยัดพื้นที่ดีค่ะ แล้วก็น่าจะให้ผลผลิตได้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ